ไอต้าเป็นตุ๊ด ชัดเจนแล้วนะฮะว่าไอต้า
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ด
เฮ้ยมีมุมต้าเดียวเลย คือฝั่งนู้นกดแท็บดูแล้วน่ากลัวตัวเดียวเลยเนี่ย
โอ้ยระเบิด
ตัวยศขีดแค่
ดูจ่าเฉยดิ
โดนไอ้เหี้ยขอโทษ
มีของ
เดี๋ยวขอปรับก่อน
มา
เฮ้ยใช้อาร์ควาเลนไทน์เลยนะเว้ย
เฮ้ยเด็กมันเอานั่น
โอ้
โอ้ดอก
แตก
ย
หนึ่งมันเอา
หนึ่ง
โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ฟรีตัวฟรีตัวฟรีตัว
บึ้ม
แตก
ฟรีตัวหนึ่ง
ฟรีวะ
สอง
ฟรีตัวหนึ่ง
เฮ้ยท่านเจ็บตัวท่านเจ็บตัว
โดดมา
ลาก่อนดิมี่
อ้าว
แตกสาม
บักตายบักตายเข้ายาวได้แล้วเข้ายาวได้แล้ว
สามแยกสามแยก
ตอนเนี้ย
ท่านตีเลยท่านตีเลย
สอง
โอ้ย
ท่านตีเลย
บาน่าลงไปเลย
บันไดบันไดบันไดใหญ่บันไดใหญ่
เดี๋ยวกันหลังให้ หลังเข้าหลังเข้าโอ้
บันไดใหญ่ บันไดใหญ่พี่อีฟ
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าสองเลย
อ้าวตายหาหมด
เอาแล้วเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวเมาช้ามาก
เออนี่
บนหัวตัวพี่
นัดเป็นบอกเมากัญชา
เมา
เข้าทางโอ
ผิดห้วังสุด
ไหนดูขีดนี้ขีดมันออกลายป่าวะโอ้โหขีดออกลายเลยว่ะ0-1เฮ้ยฝีมือเราเท่ากันฝีมือเราพอๆกันเลยเว้ยขีด <laughs> พอเท่ากันเลย พอๆกันพอๆกันอยู่จัดว่าพอกับ3ดาว3ดาว
โอ้ยยาวยาวดัน
เปิดมาเปิดมา
โอเคไป อักส่องไก่ดิท่านเอ้ยตา
ไอ้แท่นน่ะแท่นน่ะมีแน่แท่นน่ะมีแน่
ฮัลโหล
มันอยู่บันได
ส่องไปดิอักน่ะโถุยเผื่อ
ไม่มีไอ้เหี้ย
ล็อกไว้ดิเผื่อแม่งดันเข้ามา ล็อกไว้เลยทิ้ง
เอาดงควัน
แท่นโดนระเบิด
หลังไว้เลย
เอา
แท่นโดนระเบิดเจ็บมากแท่นโดนระเบิดเจ็บมาก
โอ้ย
จ้า
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตู้
ทำเลย
เดี๋ยว เด็กใครวะ
แท่นมันหลบระเบิดไม่เป็นหรือไงวะ
บน หลังแท่นกับห้องลับ
บนดันบนดันหนึ่งบนดันหนึ่งบนดันหนึ่ง ปาหน่อยปาหน่อยปาหน่อย
ค่ะใช้ระเบิดแทบหมา
หลังแท่นหลังแท่น
โอ้ยกูเดินแป๊บเดียว
อุ้ยระเบิด
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวกูไป
ดิมี่ดิมี่ดิมี่
โอ
ชิบหายแล้ว
้
ท่านเอ้ยใจเย็น
โอ้โห
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ระวังสามแยกอ่ะ
บีบีบีห้องบีห้องบีห้องบี
โอ้เหี้ยข้างหน้าตัวข้างหน้าตัวนึง
วาย
ในบีตัวไม่เต็มตัว
น้องนัทจะโดนจ่าเฉยไหม
โอ้โหยิงไม่โดนเลยว่ะ
น้องนัทเอ้า
โอ้ยบีลึกยิงไม่ได้
หนีมาทำไม
เอตัวเอตัวท่านเออะ
บักตัวหนึ่งบักตัวหนึ่ง
สามแยกเหรอ
บัก
ท่านเอ
ทำแยก
ตัวหนึ่ง
ท่านเอ
ทำแยก
ท่านเอตัวนึง
กูเจ็บไว้
ใบก็เจ็บ เจ็บหมด
ดึกตัว
เอาไงดีวะมันต้องเจาะแท่นอ่ะมันเข้าลึกไม่ได้อ่ะลึกก็โดนฮักยิงอ่ะ
จ่าเฉยเจ็บแล้วหรือโอ้มิสมาใหม่วะ
อันนี้เนี่ยนี่ไงล่ะหมดไอ้สัส โอ้ มันเหลือเท่าไหร่วะเนี่ยดูให้กูหน่อยเถอะ
ไม่เห็นอ่ะ
ยิงจนเกงในขาดเลย
ไอ้
ชื่อมึงเก๋าอ่ะ
ยิงจนเกงในขาด
ทำไมกากจัง
นัดเดียวติดเยิ้ม <laughs> นัดเดียวติดเยิ้ม อุ้ย CMD ยังโอ้โห CMD 3ตัว
โอ้ย
ระเบิดระเบิด
ระเบิดมา
แชน
แท่นมีบ้างแท่นมีบ้างแท่นตรงไหน
เอาระเบิดไหม
แท่นตรงไหนแท่นตรงไหน
บันไดบันไดบันได
ต้องดันเกมเร็วแล้วมั้ง
รอแป๊บเพื่อนเดี๋ยวปาให้ ถ้าโดนนะถ้าโดนก็โชคดี
อุ้ย
เจ็บอยู่
ระเบิดโอ้โห
คว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้
ว
คว้างระเบิดไปแล้ว
ลาก่อย
อช
ตะพี่บัก
ว่าลงแท่นดีกว่ามั้ง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
พี่บักพี่บัก
ลงเปล่า
ม
พี่บัก
ระเบิดไม่โดนระเบิดไม่
ี
ลงเลยลงเลย
โดน
กำลังเดิน
คนอื่นลงไปเลยเดี๋ยวผมคุมบนให้
มีบัฟพี่
มาแท่นกำลังเดินมาแท่น
ลงไปเลยลงไปเลย คุมแท่น
บักสามแยก
เล่นแท่นไป เดี๋ยวคุมบนให้
ท่าน
ลงเลยนะลงเลยนะลงเลยนะ
ลงเลยลงเลยเดี๋ยวคุมบนให้เดี๋ยวโดดแล้วโดดแล้วเดี๋ยวบอก
ไปไป
สวย
ตาย
ในห้องมี
เอาให้อยู่เอาให้อยู่เอาให้อยู่
มีตัว
ในห้องเอ
ในบอมในบอม
สามแยกสามแยกสามแยก
พูดผิด
บนโดดบนโดดบนโดดเจ็บแล้ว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 อ้าวชิบหาย
ระวัง โดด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 
เจ็บมากบนเจ็บมากตัวนึงฟาเรน
แท่นเอตัวหนึ่งเออ
พี่บอกไม่ชอบเงียบใจคอไม่ดีเลย พูดหน่อย
อ่ะบอลบอล
เดี๋ยวดัง
ไม่เห็นไม่เห็น
บักตัว
บีฟ บีฟเคยบอกว่าอย่าเงียบ
ใช่ใช่
ไหนมองไม่เห็นเลย
นะฮะพอเหลือคนเดียวจะมี2ทางเลือกระหว่างเป็นฮีโร่นะฮะ
บีฟเนียนกันเลยมั้ง
ผมเชื่อว่า 7K จะไม่เป็นไอ้โง่
ตัวนี้เจ็บ
มุมนี้ ตัวนี้เจ็บมากผมยิงไปแล้วเจ็บมาก ขอ2เม็ดไม่เกินนี้
ขวาขวาขวา
ขวาพี่
งอ
โอ้โ
แน่นอนครับว่าเกมนี้มันต้องได้แชมป์โลก
สองเม็ดจริงๆว่ะไบร์ทสองเม็ดเข้าหัว
ห 2 เม็ด2 เม็ดดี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 
สองเม็ดเข้าหัว
นี่ทำแม่จ้า
ชุดนี้ไม่ธรรมดา
ลองนัด CMD
ธรรมดาซะที่ไหนระวังระเบิด เฮ้ยตัดรอบนี้ตัดเจ็บตัวเจ็บตัว
ลืมบอก
บน
แท่นสองแท่นสองแท่นมาสอง
ตัดบนตัด
แท่นก็ตัดดันระเบิด
ระวังระเบิดระวัง
ดันระเบิดหนีแล้วมั้ง
โอ้พี่ยังเจ็บอ่ะ
ระเบิด
กลับไปแล้ว
ดันระเบิดหนีแล้วมั้งเดี๋ยวสภาพ
แทนหูเฉียว
บนเงียบ
ระเบิดระเบิด
ระเบิดสุดระเบิดสุด
เปิดปะ แอนตัว
ไอ้ยะ
ไอ้กูออกไปเปลี่ยนชายาแป๊บ
โอ้โห
ไม่ไหวว่ะ
2เม็ด
เปิดปะ อ๋อ
อ้าว โอ้ยมีตัวหนึ่ง
บักตายแล้วบักตายแล้วพี่ยิงตายแล้วบักอ่ะ
กลับกลับกลับ
เงาะเอาไง
โอ
เอ้า
้
มกก่อนปะมก
ก็ยังจะอุตส่าห์เข้าหัวไปอีกนะ
เฟลอีก หลังแท่นหลังแท่นหลังแท่น
โดดแทนก็ได้มั้ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้านะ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  ไม่ใช่หลังแพทย์แล้วไม่ใช่หลังแพทย์นะกำแพงซ้าย
เจ้าเอแท่นเอมีอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดด
ปาด เมื่อกี้มันกำแพงซ้ายมันดันออกมา
หูเหลือหนึ่ง
ทีมข้างหน้าสอง
กลับเลย
ห้องรับห้องรับ
ไปแล้วนัดไป
เอาละเข้านะ
ตายตายแท่นแท่น
เอเจ็บแล้ว
อีฟยิงพลาด
นายเอ
เอเจ็บเอเจ็บ
สามแยกกระโดดอีกตัวโอเคสวยฮะ
สวย
อาจไม่เข้าฉากที่ไหน
บนไวเลยบนไวเลยบนไวเลย ใครจะทำยาวก็ทำบนไวเลย
เอ
บนเลยเดี๋ยวผมเข้าสาม
อ้าวหายคน
ได้เดี๋ยวไปยาวให้เดี๋ยวไปยาวให้
แยก
ยาวกับเวลาทำ game ให้เข้าพร้อมๆกันอะ
ยาวมันแม่นนะระวัง
ใช้ได้เลย
เอาให้มาพร้อมๆกันอะระวังตัด
ระเบิด
ยาวตัด
โอ้ยเชี่ยชาร์จออกมา2ตัว
ยาวดัน
เอาเลยเข้าเลยเข้าเข้าเข้า
กลับไปดูดิ
โอ้
โอ้ย
โอ้ยแลกกันไป
สามแยกตัวสามแยก
เอา สามแยกอีกไม่ได้
เอาต้องนะต้องไปยิงไม่ตาย
หนูไม่รู้ว่าช่วงนี้เป็นไรไม่รู้
กูจะเข้าสามแยกนะ
บนมาแล้ว
อุ้ย
โอ้โหเม็ดเดียว
โอ
อุ้ย้
เมื่อกี้ไม่น่าไปเสียตรงยาวเลย
โทษว่ะพี่
ยาวช้าว่ะ
ยาวมันตัดยาวมันตัดไม่ใช่อะไร
ที่มันออกมาช้าแล้วโดนลุมด้วยไง
รู้จักป่ะบานาน่าเก็บห้า
ดู
นี่ครับไม่น่าชมเขา
เหี้ยเลย
หั
เลย
วเดียว
เก็บห้าเลย
เหี้ยแตกแต่ตัวแรกสัตว์
เมื่อกี้ยาวโทษว่ะเปลี่ยนตัวดีกว่าเฮียใครแม่นๆไป
แม่งดันมาโหดมากอะ
เล่นช้าก็เล่นช้าไปไป
มันชัดเขามั่นใจมากว่าเราต้องเอาเราได้มั้งเนี่ย
ตัดตัด
โอ้โห ใครมีดอกบัว
ตัดตัด
ดอกบัว ไปทำบุญเหรอพี่
ถอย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 แบมบู
ข้างบนข้างบน
แบมบูแบมบู
เจ็บเจ็บ
โอ้ยถอยไปแล้ว โอ้ยระเบิดอีกแล้วไอ้เหี้ยเหลือห้า กูไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเนี่ย
ท่านเองไม่โดนระเบิดท่านเองไม่โดนระเบิดตายแล้วมั้งเนี่ย
มีสองตัว
เลือดออกจะน่ารักนี้
พี่อีฟตาเจ็บนะ
เนาะเนาะ ไม่ได้มันหรอกอยู่หลังแท่นอะ
ตาถอยนะพี่ตาถอยนะ
ตาเล่นตัวไหน
ตาเล่นตัวแบมบูอะ
อ๋อ
หัวใครอ่ะ
เฮ้ยลงแท่นละ
ไม่มีใครดับบนว่าไม่มี
ไม่มี
บักบัก
ระวังโดดยาวนะ
เฮ้ยบนมาแล้วพี่
บานาน่าดักไว้หน่อย
เหี้ย
บานาน่าดักไว้หน่อย
บนโดดแล้วพี่
ดักแท่นไว้หน่อยผมดักสามแยกให้
มีเห็บหมาอยู่สามแยกอะ
ไป
โดน
เห็บหมาพี่
แยกทำแยกทำแยกทำแยก
มี
ตายหนึ่ง
เอไกเอไก
อย่าทับตำแหน่งกันดิอย่าทับตำแหน่งกันดิ
เอไกก็ครบแล้วนี่ไง
ไม่มัน
อยู่บนปะวะ
วิ่งอ้อมไปสามแยกเปล่าวะเช็คดิ
ยืนซ้อนกันเมื่อกี้
อยู่บนอยู่ วิ่งลงไปแล้ว เจอไหมไม่เจอ อ้อมบีเหรอ
เฮ้อ
นี่ไงบอล
เอ้ยอยู่ข้างบน
ยังอยู่
อยู่บนอยู่บนปล่อยเลย
ไอสัตว์ยิงโดนนะยิงโดนกูยิงโดนนะแต่ไม่เจ็บ
สามแยกมาอย่างมาละ เอ้าเจ็ดบานาน่านี่วะ
โอ้โห
เอ
อันนี้อัดคลิปไม่ได้หรือวอลเฉย
อ อั
เออ
ดทุกแมตช์
อัดทุกแมตช์ที่มีมึงใช่ไหม
อัดทุกแมตช์
เทียบมุมมอง80เล่นไม่ถนัดเลย75เนี่ย
สองตัวพี่
สูตรบนระวัง
ไม่มี
มีเดบีตัว
โอ้ยลืมเปลี่ยนระเบิดอีกแล้วว่ะ เข้ามาแต่เห็บหมา
โอ้โห
โอ้โห
แต่แง้มต้องบี
บนปาดบนปาดบนตาย
ตายบนป่าตายแล้ว
โอ้ซากแล้วกู
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
จะมาอีก
บ่า
แท่นตัวนึงตัวไม่เต็ม
อยู่ในแท่นหรือว่าอยู่ตรงบันได
บันไดบันไดบันไดหน้ากากขาว
ตาย
ตายแล้วตัวนั้น
มาแล้วไหม
ไปปะ
โอ้ยสองตัวแท่นสองตัวบันไดสองตัว
อีกตัวเจ็บอีกตัวเจ็บอีกตัวเจ็บ
ระวังบน
เบิด
ได้
ถอย
ยังได้นะยังได้นะ cover ดีนะ
ไอ้บนตัวบนตัว
ล็อกบนล็อกบน
ก็บัก
บักตากบักตาก
โอ้ยตายแล้วน่ะ
สามแยกสามแยก
เจ็บอ่ะ
สามแยกพร้อมบัก สามแยกกับบักกระโดดไปนะบักตายสวยฮะ
สามแยกสามแยก ดีมล็อกบนไว้
สามแยก
เดี๋ยวพี่ล็อกไว้ดิเอ้า
จ้า
เพื่อนอยู่แท่นน่ะเราไว้เผื่อมันโดดมาเข้าหลัง
โอ้ไม่โดนเจ็บแล้ว
ทีระทึกนะ
สามแยกเจ็บสามแยกเจ็บ
น่าจะวางเยอะ
โอ้โหตัวบนเหลือสาม
ไอ้สัส
โอ้เหลือสาม
ไอ้ตัวนั้นเหลือเท่าไหร่
โคตรเซ็งเลยพี่อีฟโดดยาวไปทีแม่งเจ็บอย่างเงี้ย
ดาวดูนั้น ตา
โอ้ยตา
ตัดหมดเลยตัดหมดเลยเพียบเลย
โอ้ย
ชิบหาย ตัดเป็นยวงเลย
เมื่อกี้
โผล่มาหายมา3-4 ตัวเมื่อกี้เนี่ย
อะไรเราก็ยิงมันตายไปตัวเหมือนกัน
เราเก็บเพื่อนมันไปลงนรกไม่ใช่
ไอ้สัตว์
อ้าว
ยายตายยายตายเกลี้ยงเลย
ยาย
ตายตายยายตายเกลี้ยง
ยายตาย
ยายตาย
ระวังหลังตุ๋ยนะเว้ยไม่มีคนดูหลังนะ
ไม่มีดันมาเลยพวกพี่เข้าไปตาย
อ้าว
ระวังมันปาด
ต้าปืนสวยป่ะต้า
เห็นแล้ว
สวยป่ะสวยป่ะ
ตอนซูมมาสวยเฮียธรรมดาไม่สวย
ไม่สวย
สวย
ไม่สวยให้ผมเล่นด้วย
ตาย
ห้องรับตอนนี้
ไปเสริมแล้ว
บันไดบันได
บันไดวิ่งไล่มาแล้ว
ในบีตัวในบีตัวในบีตัว
ยาวเข้าไหมยาวจะเข้าไหมยาวจะเข้าเปล่า
ไม่เข้า
เข้าในบีเข้าในบีไปแล้วเข้าในบี
เข้าบีไปแล้วตัวหนึ่งเอาเอได้ปะ เจ้าเอหรืออะไร
โดดแท่นนะ
ไอ้โดดแท่นนะไอ้ท่านมาโดดแท่นท่านโดดแท่นกูจะเข้าสามแยกเหมือนกัน
นั่น
อาเต็มเข้า
โดดเลยนะโดดเลย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าเลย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 
บีบักบีบักบีบักลง
ไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้ว โอ้ปีบักเจ็บ
โอ้
ในห้อง
โอ้โห
ในห้อง
ในบล็อกไอ้เหี้ยกระสุนหมด
เอเอ
ยิงดียิงดีเออ
สามแยก
เอ้ยเอ้ย
สามแยกสามแยกสามแยก สวยสวยสวยเดี๋ยวยาวตัวเดียว
ยาว
สามแยก
วางเลย
วางเลยวางเลย
ท่านออกมาตรงออกมาสองตรงประตู
สองไว้สองไว้เฮ้ยโดดแท่นเปล่าโดดแท่นเปล่า
ขึ้นบนขึ้นบน
อ้อมเสียงอ้อมนะเสียงอ้อมนะอาร์คสองไกลไว้เลย โดดแท่นนะโดดแท่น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 เสียงอยู่แท่นแล้วสองเลย
ซากซากอาซาก
โอ้ย
อุ้ย
เสียว
โดนนะเฮีย
เฮ้ยสี่ขีดนะเว้ยสี่ขีดนะเนี่ย เอามันนั่งแก้ว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันหยุดแก้ว่ะ
มันฟัง
เข้าทางนะแบบนี้เข้าทาง
อ้าวอ้าวชิบหายโดนแล้วมึงเอาเฮ้ยมันแก้ว่ะ เอามันหยุดแก้จบเลยสัส หัวร้อนเลยไอ้มันหัวร้อน
โดนปั่นประสาท
เนี่ยถึงบอกไงว่าคือถ้ายิงไม่หมดก็อย่าไปแก้เลย โดนคู่แข่งปั่นประสาทแบบเนี้ย ยิงไปไล่ยิงดีกว่าแพ้ไปไล่ยิงแล้วแพ้ดีกว่า
ตัดอีกนะระวังตัดอีกนะ
จ้า
ยาวตัดพี่
ตัดเหรอตัดเหรอ
ไม่มีตัดจ้า
ตัวอีกตัว
ไม่มีจ้า
ตัดเหรอ
เอาปลาผิด เปิด
เฮียระเบิดสัตว์ ท่านมีป่ะท่านมีป่ะ
ไม่มีไม่เห็น
บนยังเงียบอยู่ เอาไงจะเอายังไง บนเข้าไหมบนเข้าไหมอย่าทำเกมนะเนี่ย
เอ้ยยาวเจ็บมาก
หรือจะเข้าแท่นหรือจะเข้าแท่น
เราเจ็บนะ
สวยตอน
ไปเลย
อู้สวย
ท่านเอเฟียวงอเปิดแล้วตาม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ระเบิดระเบิด
ในห้อง
โดนไหนโดนไหนในห้องเหรอ
ในห้อง
ตาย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 ห้องตาย
บนจะโดดแท่นจะโดด
เจ็ดเคดักไว้อยู่
บน
สามแยก
มา
มาแล้วมาแล้วตาย
สามแยกกับบีบักใช่ป่าว
ไม่
สามแยก
เยสดาวเรียง
โอ้ย เขาได้ไปตั้ง4วินนะเนี่ย
ตีเฉียงต้าสั้น
เดี๋ยวเขาได้4วินอ่ะเขารับสัตว์ ถ้า4วินก็โหเราชนะด้วย
ขออัญเชิญเห็บหมาเฮ้ยไอ้ต้าหอนทำไมเนี่ย
มึงหมาบ้านมึงสิ
เนี่ยได้ยินมั้ย
หมาบ้าน ไอ้
อยากจะให้โกโก้เห่าแข็งเลย
ไอ้ต้าหอนใหญ่เลยแม่งเอ้ย
หิวข้าว
เดี๋ยวกูเคาะข้าวเหลือให้กิน
ขอสปาเกตตี้นะฮะ
ไปคาบชามมา
หลูไปหลูไป
ลองห่วงอยู่บ้านพี่คาโบอาร่า ผัดชีสทุกวัน
กดเลย
ไอ้ต้าไอ้สัตว์มึงแม่งหลอกลวงบอกจะเอาน้องไซให้
เดี๋ยวไปเข้าไปตามมัน
เข้าไปตามในอีเวนต์
เอา
ไอ้ต้าแล้วไซอยู่ไหน
ไซบีเรียเหรอ ยังไม่คลอดเลย เราคลอดกัน
มึงก็เอาเองเลยไอ้ต้าไอ้ควายไรน้ำยา
ท้องยังท้องยัง
ยัง
อ้าว
ไอ้ต้ามันไรน้ำยาไง
นั่นเหรอ
มึงก็ลงมือเองเลย
ไปมันท้องไปสองข้อแล้วเนี่ย
ท้องได้ท้องดีหนูกูอะ เชื้อพี่ดีบอกให้
ไม่ใช่เหี้ย หนูเยียนก็บอกไอ้เหี้ย ไอ้สัส
เฮ้ยมันแท้โกงอ่ะดิเม่
ตีปากเลย
ใกล้กูตีดีมันหรอก
พี่อีฟกับพี่อาร์ตดูไหนเนี่ย
นัดแท่ไหนได้ปะ
ได้
เอาไปเลย
อยู่นี่อยู่เดียว
ขอบคุณ
หยอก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 
นี่เนี่ยอย่างนี้แหละชอบหาตีเนี่ยอย่างนี้แหละ
ระเบิดมาเพื่อน
เปลี่ยนคิดก่อนนะ
ระเบิด
ระเบิดบนระวังนัดลาก่อน
ยังค่ะยัง
อีกลูกนึงเงาะแปะไว้เร็วเดี๋ยวยิงไง
โอ้ย
พี่และมอสอยู่ดีโอป่ะ
มีไหมพี่
อยู่หมดเลยครับ
ระเบิดระเบิด
ใส่ฟิว
ระเบิดระเบิดพี่
ยาวตัวหนึ่งยาวตัวหนึ่ง
บวกแม่งเลย
โอ้มันโฉบว่ะ
ไกลมา
ยาวตัวนึง
อ๋อดูดีบอลระเบิดมาแม่งเอ้ย พี่ให้มันเข้ามาก็ได้
ยาว
สองตัว
รีบกลับมา
อ้าวเชี่ย
โอ้ยพวกนี้ก็โหดจังเลยชอบดัน ยาวสองตัวดันไปตาย
ดูดิ
น่าไงล่ะ
โดนท่านเองเข้าหัวท่านเอง
โดนพกได้ไงวะ
ไปเสริมแท่นกันดิไอ้ท่านไปตัวนึง
อะไรให้ท่านดูยาวหน่อย
ไกลตัว อายาย
โอเคแลกปืน
ยาวดูว่าจะสามแยกท่านกลับไปหน้าเอดูว่าจะสามแยกหลุดเข้ามาแล้วพูดนะ กูได้หันไปยิง
คานเกาแป๊บ
ใกล้นั่นแหละพี่สามแยก
นัดนั่งกินนัดหัวแตกนะ
อุ้ย
พี่คิดนะเม
โอ้มันโดด
ตายหนึ่ง
กี่ตัวแล้ว
สามแยกเขาตาย
มีตัวนัดขวา
โดดรอบโดด
มีเอไกมี
ตายเอไกตาย
ปะ
ยาวป่ะยาวมียิงไปตัวเดียวนี่มีอีกตัวป่ะ เห็นสองไม่ใช่เหรอ
ตัวนี้ล่าสุดยาว น่าจะ
ยาว
อันตาย
อ้าวเหี้ยมันเอากู
วาจาสิทธิ์
ท่านตายพูดปุ๊บไอ้ท่านนอนเลย ปากนี่หมาจริงๆ
จับสายแข่งที่เวทีแข่งป่ะพี่
น่าจะพี่ไม่ซ้อมเลือดร้อยกันเหรอ ไม่ซ้อมเลือดร้อยกันเหรอ
ไม่ได้แข่งไม่ได้แข่ง
ระเบิดระเบิด
แลกปืนไหมพี่
โอ้โหยังเจ็บไอ้เหี้ย
ตากัดจัง
ยาวมีสามตัว ยาวมีสามตัว
เอ้าลืมเปลี่ยนระเบิดนั่นแหละขึ้นไปใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วกัน
ระเบิดพี่
แต่ถ้ามันเหยียบระเบิดเดี๋ยวบอก
โอ้ไม่ต้องหรอกมันเหยียบตรงนี้กูก็รู้แล้วแหละ แปะก็ใกล้ขนาดนี้
มาแล้วควัน ฟอกละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวตรงควันเล่นไป
มันไม่มีฟังก์ชัน
เสียงอื้อปอน
ยังป่ะไม่ได้ยิน
ท่านเอตัว
ยังมันยังไม่มามันยังมันต้องเหยียบของดีมก่อนเว้ย อะไรดีมอยู่มุมนี้เอง
หัวมันจะโผล่อ่ะปอนอย่างนี้โผล่ป่ะวะ
ไม่โผล่ไม่โผล่
ไม่โผล่นะกำแพงอันนี้มันหนาใช่ไหม
ระเบิด
เวลาบีบแล้วเวลาบีบแล้วมันต้องเลือกแล้วแหละ
เอาแล้วเอาแล้ว
เข้าแล้วโดนระเบิดไอ้ไม่โดน
มันไม่โดนระเบิดอ่ะ
โดนไหนโดนไหน
What
ท่านโดนท่านโดน
ไอ้ปอนแปะฟรีไฟก็ปาดแล้วก็ตาย
ดิมดูยาว
เฮ้ยลืมว่าแปะทีอ่ะป่ะ
ก็ยาวมายาวยาวสามแยก
บนบนบนไม้
โอ้โหยิงกูอย่างนี้
กำลังโยกเลยสัตว์ ไม่ทัน
What the fuck
What the fuck
โอ้
ไอ้ปอนเฟลไอ้สัตว์แปะฟรีไฟแล้วปาดโดนซีตัวเองตาย โอ้
ไปลูดเชื้อลูดโดน
ลูดซีตัวเองตาย
การเลยแปะเล็กก็เลย
โดนตีไฟกู
ระวังระเบิด
ปอนรอบนี้เราจะตัดเห็นระเบิดกูแปะบ้างกูแปะลึกนะ
เท่ๆนะครับ
เฮ้ยมาใกล้แล้วพี่
ปอนตัดให้กูหน่อยแล้วกัน
กลับกลับมา
เดี๋ยวกูรอซับให้ถ้ากูตายเดี๋ยวระเบิดให้
ปกติแท่นมีระเบิดไหม
ปอนนั่งระวังขาโผล่ถอยซ้ายไปหน่อยนึงโอเค
เบ เบ เบ
ระเบิดเข้าระเบิดแตกแล้วเข้าเลย
ระเบิดสามแยก
ไอ้ระเบิดห้องลับไอ้เหี้ย
โอ้ยโดน ทำไมกูโดนนะ
อย่าเช็คนะอย่าเช็คนะ ตั้งสติเผื่อไว้มันเหยียบไม่โดนเอารอยิงตัวที่ไม่โดน
เฮ้ยเยอะเยอะเยอะอยู่ตรงเอไกเยอะมาก
ยาว
รอปาดรอบนี้ก็รอปาด
ไอ้มา
อย่าปาดดิไอ้ต้า กูรอมันเหยียบระเบิดอยู่ทำให้แผนกูเสีย
03เลยผม
7K หน้าไล่แล้ว
ไปแล้วบานาน่า
นิ่มเจ็บนะ
ตัวนึง
อยู่บน
ยาวมีป่ะพี่
บนไกลเตรียม
จะยิงโดนไปสองนัด
ไอ้ต้าไปเสริมท่านนี้ไปแทนท่านนี้
เฮ้ยสามแยกแล้วสามแยกขึ้นแล้ว
ตาย
สามแยกขึ้นตาย
กูเห็นดิไม่ได้ยิน
ปอนเอาไว้
ดันนะดันนะ
โอเคาวยาวยาวตัวท้ายครบแล้วม
ไอ้ยาวยาวย
ยาวตัวท้าย
ไกลเลย
เจ็บเจ็บเจ็บ
เรามันเรามัน
โดนดิ
เล้ามัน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 
เร็วเร็ว
วายอีดอก
เจ็ดแม่
ไอ้เชี่ยไบค์ควายวิ่งมาทำเหี้ยเลย
จูบระเบิด
ไม่ดีเลยตะกี้
อ้าว CMD เหรอ
CMD 2
อ้าวพี่
เอาผิดปืน
ไม่พอยิงได้แล้วแซวเขาไอ้สัส
เอามา
แหมแล้วนัด
ระเบิดบัก
วันนั้น CMD 08อ่ะโอ้
เอามาผิดปืนป่ะ
ระเบิดเลยเอ้ยเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าไว
ไปเจ็บเจ็บ
ไกล
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ตายหนึ่ง
โอ้ยจ่าเฉย
ตายสอง
พี่ปอ
ช็อปปืน
อะไรมาเล่น
ตายสอง
สวย
อ้าวหูพี่
ระเบิด
พี่
ตายหมด เก็บไปหก
เชี่ยไปยิงไปกี่ตัว
หก
โอ้แซงเลยสัตว์
พี่ดันบ้านดีกว่าไหมเนี่ย
โอ้โฉบแตกโฉบแตก
ไป
ระเบิดบัก
ระเบิด
อยู่ไกลอยู่ไกล
ตัด
นี่เดี๋ยวดูดีเดี๋ยวดูดี
ดีมาดีมา
อ้าว
มันปาด
ดีมหนี
เอาไว้เอาไว้ คนไว้
บอกให้ดีมาดีวิ่งกลับฮะ
อ้าวนึกว่าให้ดิมกลับบ้าน
นึกว่าเรียกกลับบ้าน
ฟอกแล้วฟอกแล้ว
เห็นไหมเนี่ยสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง
สองตัว
สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง
โอ้ยเอาสองตัว
อุ้ยหูเมื่อกี้แม่งนั่งเลยอ่ะ
เหยียบระเบิดเหลืออีกลูกนึง
อยู่ตรงโดดเยอะมากอ่ะ
อยู่ยาวสองตัว
ให้มันโดดมา
มีระเบิดปลาไป
กระสุน
นัดนี้นะ
มาใกล้แล้ว
ชื่อกล้วยแต่ฝีมือไม่กล้วยนะครับ
ไอ้ยาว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 
ตาย
ใกล้
ช่วยด้วย
จะยิงเมื่อกี้นี้จะยิงอ่ะ
ตายแล้วเหรอ
ยาวใกล้มีตัว
หนึ่ง
ยาวใกล้ยิงไปแล้วตรง
ไอ้นี่ยาวไกลแล้ว
ใครสับปืน
ตัวไม่เต็ม
เลยหน้าสับปืนป่ะเมื่อกี้นะ
ท่านเอไม่ต้องห่วง
มาแล้วมาแล้วนั่งนั่งมันนั่ง
อีกตัวอีกตัว
ตาย
แม่งนั่งต่อหน้า
แม่งเลยสัตว์โอ้โห60 นัดครบเลย มันชอบเอาปืนมาเสริมนะครบเลย ยิงคู่เสร็จเก็บแม่งเลย
อุ้ย
อยู่ยาวอยู่ยาวอยู่ยาว
เดี๋ยวสองตัวเสียงบนอยู่มัน
แล้ว
ยาวสองตัวเลย
ไก่ เอาใหม่พี่เอาใหม่
ไม่
เอาใหม่ดันใหม่ดันใหม่
ไม่ด้วยดีมนึกว่าเรียกกลับบ้านวิ่งกลับบ้านเลยปล่อยทิ้งเพื่อนตาย
ดีมาเฮ้ยเอ้ยวิ่งกลับ
เราไปคนนึงเสียบน
เมื่อกี้ดิมอยู่ยาว
เสียงบน
มามาหรือว่าเรียกให้กลับบ้าน
เสียบนเราสามแยกไปคนนึงนี่
สักพักคิดมาปาดโอ้โห
ไอ้ท่าน
ท่านเอาจริงเหรอ
ท่านอยู่ไหนอะ
แทน
แทน
เฮ้ยมียาวเสียงยาวยาวเข้า
สามแยกแตก
ตรงไหน
ยาว
มีตัว
ยาวตาย เป็นแบบ
นี่
ไอสัตว์เยอะไปแล้วมึงอ่ะเฮีย
เอา
ไปยาวกับกูนี่
ไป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 เด้อไปไป
แก้ตัวจากเมื่อวานใช่
รอบนี้ 7K วิ่งหลังเลย
เปิดบ้า
อุ้ยแม่งเลย
เห็นไหมควายมึงช่วยกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยระเบิดแท่นมา
กูโกรธมาก
โกรธแล้ว
เหี้ยไป
พูดจากันดีๆก็ได้
มึงไม่ช่วย
แท่นจะมาเปล่าเฮีย
โอ้โห
บนสอง
ไหนตาย
บนสอง
ตายหนึ่ง
กูจะไว้อะไรให้เว้ย
โอ้โห05
ไปเสริมเบ้าไปเสริมเบ้า
บนหมด
มีดิมยิงได้เลยนะ
เขินเลย
เขินเลย เขินเลย
มีแล้วไปเลยไปเลยตามาดานบ้านเลย
ได้พูดงี้ได้
เออใจใจหน่อย
มันยังอยู่บ้านอยู่เลย
นั่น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 
เอานะพี่บานาน่าเล็งอยู่มันเล็งอยู่สองตัว
หนึ่งสองสามต้องออก
เลยต้ายิงไหนวะอ๋อไอ้ต้ายิงบ้านนี่หว่า
ยิงบ้านดันบ้านแล้ว
ไล่มา
อ้าว
ไอสัตว์แล้ว
ดังรอ
RIP
สองตัวเลยพี่อาร์ตตายแล้วตัว
เดี๋ยวมันจะมาบนละ
เอไกลตัวนึงเอไกลตัวนึง
1 2 3 ปาดปึ๊บปึ๊บ
สวย
เย้
แต่ว่าท่านโคตรฟุกอะ
ไอ้เฮียกูโกรธมันมาก
พี่ผมก็เห็นมันแต่กระสุนมันแล่นผมยิงดูกระสุนน่ะ
แต่ว่านัดเดียวโดนหัว
สกอร์เท่าไหร่วะลืมดู
เอ้ย
ได้ยิงได้บอก
ไม่ได้เล่น
พลาดโดนด่าไอ้สัตว์
เมื่อกี้เรารับเท่าไหร่
4 กับ
15
5 1
15
โอเคครับคุณผู้ชมก็นะเดี๋ยวเราไปเจอกันในแมตช์หน้าสำหรับคลิป video นี้คงจบเอาไว้เพียงเท่านี้เราเจอกันคลิปหน้า
บาย
รีบจังพวกมึงกลัวจะไม่ทันใช่ไหมสัตว์ บาย
บาย